กาย ยริยลติสิริมหาบริสัทธสัพพสัพพมาระมาลา มอสิมอสิลิตายังยิโรยโรยมโนโรโรโรวาเสยติมหาวาเสยวิลาราลารา ติเนวลายเจลาเจลามอมามาลามอจิลิสิสินะยนะลายังวลาเสลิวาสาวาสังวลาสิยวโรมาลาวโรโรสิลิ สา โน ระระนะระเยนะวะยะโรยติ สาบัลลยสภวะกเสนตมันดาลาวะระยสภวะนัมโมวะระยะนะมะมะยะนะมะสังเย นะโมปัญจเตโกสมโหสังเยราภิสินเจนะหิสังฆะหิภาวะตินตามณิโมปริมิโรโรติจา ชลาวะยิลิสยวะสังฆันตธรรมจินตมณิชลาวมันตลา อวารมิโอนะโมสัมพุทธมรณะมะปะระติอะระเสสนะนะหิสังเกเยเยเย โอโมยิวะลายิวะลาวะลายิวะลาวะลายิวะลาติจาติจาสิเจเลสิเจเล สาวัญจาสาวัญจาสิเตสิลิสาวะนะโมวะระยะนะมะระมะยะนะมะสังเกเย นะสิเตวะโลสิโตโรจิลิปายิลิปาสิตาลิโตโรลิสาวะเมสังโฆหิสติ นามิงเบงลีชียีจีงากิมจินตันทิวยมเจวิสยโมนะมะสตานัง สัมยสัมโพธาวินานาทิลาจิลิตุลิจิมปิสวะนันยมะภะคะวะติยปารมิตยา ยาริยนาสุริมิสิจิตาลิตาลาจยธัมมาริยาราภิสัมยสัมโพธายตันเตยระ นาสาลิ ยเตเสนามิตาลิกาสวะระบริสิตโก นะโมระนะโกติเตยปนานังอรุหิสลยสวาลิบาลิกาติจุอายุติ อาลานิติยาลาติเวเลนิติโมเวติเลกิสาวะนะโมมิราวายะระมะยะระเย อาทิยารามิระเบียมิราธัมมาเบียมิรา เยรังเบียมิราเยรังเบียมิราเยรังเบียมิเสนะตุระเยลิสาวะนะโมระ นะโมนะโมนะโมสิเยนะโมสิลิโมจิปิยะระเนระวะริวะระเจลิสังฆ อาจานิมหาวิหารยติสังฆวิย Lam
ครับยินดีต้อนรับนะครับคณะกรรมการจากโรงเจหมวยอีตัวนะครับอ่างเสียนะครับมากันทีมใหญ่ๆเลยนะครับยินดีต้อนรับนะครับ ไปจอดเข้าไปก็เลยฮะรถตู้เออ ครับยินดีทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลย นี่ตัว คู่พี่สาวผม ครับ ยินดีต้อนรับเถ่าแก่เถ่าแก่เนี่ยทุกทุกท่านนะครับมีนุ้ยสวัสดีครับ
ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่โรงเจ
ครับ ยินดีต้อนรับอีรัตดาอีมันนานะครับบริษัทฮานามิประเทศไทยนะครับฮานามิสแน็คแจ็คอาร์เซนอลนะครับ
ท่งจี๊ตึ๊งนะครับ ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับ อียงนะครับอีผมนะครับห้างเพชรธานีนะครับ
ครับ เจ้าของกิจการเถ้าแก่น้อย แล้วก็ฮานามิ
เดี๋ยวจูงนี้ขึ้นมานั่งได้เลย
อันนี้อันนี้หาเล่นเมื่อเมื่อวานนี้เปิดงานนี่ไง เปิดงานเมื่อวาน ครับ <laughs> เอาหางเลขหางเลขหางเลข เก้าอี้ใหม่ๆเลยครับเก้าอี้ใหม่ๆ
ครับด้านในโรงครัวเดี๋ยวช่วยเคลียร์ตรงนี้หน่อย ช่วยเคลียร์ให้
ครับกราบไหว้ตามนั้นเลยครับองค์กิมบ้อเป็นประธานเทพ อ่าเป็นประธานที่โรงเจท่งจี๊ตึ๊งนะครับ
อีเดี๋ยวตีเฮีย เฮียไหว้ เดี๋ยวเดี๋ยวตามมานะครับจุดที่ นี่ยังไม่ต้องเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวโอ้ตีระฆังตีกลองให้จะได้วกใช้วกใช้กัน โอ้ถ่ายรูปให้ส่งให้พี่ทีพี่ช้างเก็บรูปพี่ทีนะครับ
ต้องจิ้มน้ำมันต้องจุ่มน้ำมันหน่อย
อันนี้อีกสองท่านนะฮะ อีอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวถ่ายรูป เดี๋ยวรอถ่ายรูปรวมกัน เดี๋ยวรอถ่ายรูป ไอ้อีสวยหวยแล้วเดี๋ยวผมตีกลองตีระฆังให้เดี๋ยวเดี๋ยวรอทูบอีกท่านหนึ่งนะครับ ครับแล้วให้อาเจกด้านหลังด้วยให้ใช้ด้านหลังด้วย รับช่วยป่วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมตีระฆังตีกลองให้นะครับ
คณะงิ้วรอสักครู่นะครับ
พร้อมนะครับ ครับ นะกิมบ้อปอนะครับขอให้อาอีรัตดาและคณะทุกๆท่านนะครับสิ่งที่แก่งคังนะครับวงสื่อยูอีทูสื่อหาเสียเสียตุยจ่อตุยยงพัวตัวปูกุยกันทุกๆท่านเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวช่วยรับทุกด้วยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ร่วมกันร่วมกันร่วมกัน
อันนี้รับฝั่งนี้เลยค่ะ
ไปรับฝั่งนี้เลยครับ
อ่ะช่วยกันรับเลยนะคะอธิษฐานเลยค่ะ
นี่ ใช้ไหน
รับตามในชื่อนะคะรับด้วยกันนะคะ
ห้าดอก
อันนี้รับด้วยกันนะคะ
รับรับร่วมเลยรับพร้อมกันเลย
มั่งมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืนคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองกินเกี่ยกินเกี่ยว่าใช้ตัวทำไปนั่งเฮงเฮงรวยรวย
สาธุครับสาธุสาธุสาธุครับ ขอให้ทุกท่านวกชัยกันนะครับ โอ้ยคนพูดขอบคุณมากไอ้อีคนพูด
ฮะ
เบนไลเบนอีเรียกเบนอ่ะมาไล
ผมเป็นลูกค้าประจำเวลาไปไหนกลับมาดึกๆก็
เฮียช้าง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 
มาอะไรอยู่เนี่ย อร่อย
นี่นี่คนนี้
แจ้แจ้ไว้ค่ะ
เวลากับข้าวไม่มีก็ไว
ไวๆใช่
ไวไว
เอามา ฮะ เข้ามาดิ
เอาเอาไปมา
อ๋อ ครับอาอีมีเมตตามากเลยนะครับ
ขอบคุณมาก
ครับเฮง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 ครับเดี๋ยวผมนับหนึ่งสองสามแล้วพูดนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
หนึ่งสองสามเฮง อายุมั่นขวัญยืนคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองเฮงเกียรติกินเกียรติร่วมใจตัวทางเพลงอังเฮงเฮงรวยรวย ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเดี๋ยวเอาทูบเอาทูบ อ๋ออยู่นี่
จบยาทุกคน โอเคนะครับพร้อมแล้วครับมองกล้องครับหนึ่งสองสาม ขอรูปนะครับหนึ่งสอง โอเคนะครับพร้อมครับมองกล้องครับหนึ่งสองสาม